พี่แสงเดือนครับ
ครับผม
ต้องถามพี่แสงเดือนงี้ว่าไร่พุทราที่พี่ทำอยู่ตอนนี้มีทั้งหมดประมาณกี่ไร่ครับพี่
ประมาณ8 ไร่
ประมาณ8ไร่
ครับผม8 ไร่
กี่ต้นฮะประมาณกี่ต้น
พันเศษครับ
พันเศษ
ครับผม
แล้วประมาณกี่ปีแล้วที่ปลูกมาเนี่ย
5 ปี5 ปี
ประมาณ5ปี
ครับผม
แล้ว5ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างพี่ผลผลิต
มันผลผลิตจริงๆแล้ว ก็พอปานกลาง
อ่า
เพราะว่าเรายังไม่มี ยาตัวไหนเข้ามาแบบ จะให้ได้ผลผลิตเยอะ
ครับ
ก็พอดีมีคุณปีชาเอา ไอ้ วังน้ำเงินเนี่ยมาให้ทดลองว่า ลองฉีดดูซิว่ามันเป็นยังไง
อ๋อ
เลยผมก็เลยว่าเอาลองดูว่าถ้ามันดีก็จะได้เอาใช้พอฉีดเข้าไปประมาณสัก 7-8 วันก็รู้สึกว่า มันติดดี
อืม
มันติดแล้วไม่ค่อยร่วง
ครับ
นี่ผลผลิตมันก็จะเริ่มดีขึ้น
ครับเดี๋ยวต้องถามพี่อย่างนี้ก่อนว่าปัญหาของพุทราจริงๆเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
มันมีปัญหาคือมีพวก แมลง
ครับ
กับ เชื้อราครับผม
อ่า
ไอเชื้อราตัวนี้มันก็จริงๆแล้วมันก็รักษาไม่ยากแต่ว่า ต้องใช้ถูกต้องรักษาให้ถูก
ครับ
พอนี้พอรักษาถูกแล้วเนี่ยก็เกิดปัญหาคือแมลง
อืม อืม
ก็คือไอพีเลือดอ่ะไอพีเลือดคือพีแป้ง
เป็น อ๋อไอ้เพี้ยแป้ง
ไอที่มันเป็นใย พีแป้ง
แล้วก็เพี้ยเลือด
พีเลือดนี่แหละ
อืม
ที่ว่าจะเอามันไม่อยู่
ครับ
พอดีพี่พิชาเขาไอแนะนำไอ้สายมันบำรุงดินตัวนี้มาลองให้ใช้ดูว่า มันจะแก้ได้ไหม
อ๋อสารแคนโกรเอสเนี่ยนะฮะ
สาร ครับผมครับผมครับผม
อ่าฮะ
ครับ
แล้วพี่ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่ามันก็ เบาลง เพราะ
อืม
ว่าใช้ไม่ได้ ปฏิบัติต่อ
ครับ
ก็พอดี จะลองใช้ให้ปฏิต่อนี่เริ่มมี
อ๋อทีนี้ก็
ตัวนี้นี่
อ๋อแมลงวันทอง
ครับผมตัวนี้ตัวร้ายเลย
ตัวนี้ตัวร้ายเลย
ครับผมตัวร้ายเลยตัวเนี้ย
อ๋อตัวร้ายเลยนะตัวนี้นะ
ถ้า เอาไม่อยู่แล้วฉีด
ครับ
ไม่ได้ไม่มีตัวแก้แล้วร่วงหมด
อืม
ฉีดเป็นหนอนหมดนะ
ปัญหาหลักๆเลยก็คือแมลงวันทอง
ครับครับแมลงทอง แล้วก็พีเลือด
เพี้ยเลือด
พีแป้งไม่ค่อยมีปัญหา
เพี้ยแป้งก็จะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่
ครับผม ครับผม
นะครับที่ผ่านมาจึงทำให้ผลผลิตของ พี่แสงเดือนเนี่ย ไม่ค่อยได้ผลเต็มที่
ครับผม ครับผมใช่ใช่ใช่
แต่หลังจากที่พี่ได้ลองใช้วาฬน้ำเงินไคโตซาน
ครับผม
บวกกับวาฬน้ำเงินคีเลตพลัสแล้วก็บวกกับ
ครับ
สารปรับปรุงดินแคนโกเอส
สารบำรุงดิน ครับผม
ของวาฬน้ำเงินนี่แล้วก็
ครับ
เป็นยังไงทีเนี้ย
ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น
ประมาณกี่วันพี่จริงๆแล้วประมาณกี่วัน
ก็ประมาณ 7-8 วัน
ประมาณ 7-8 วันก็คือประมาณสัปดาห์หนึ่งว่างั้นเถอะ
ครับผม สัปดาห์หนึ่งครับสัปดาห์หนึ่ง
ก็เห็นผลขึ้นมา
ก็เห็นผลว่า
สิ่งแรกที่พี่เห็นคือ
ไม่ค่อยร่วง ติดดี
ก็คือดอกก่อนนะ
ดอก ออกดอกก่อน
ออกดอกก่อน
ดอกเป็นช่อเป็นแผงออกมาเลย
เป็นแผงเป็นแพรมาเลยนะ
เป็นแพรเลยเพราะว่าโอ้ ตัวนี้รู้สึกว่า ผลผลิตออกดอกเปิดตาดอกดี
อืม
พอเลยผมก็ว่าเดี๋ยว
พอดอกไม่ร่วง
ดอกไม่ร่วงคนนี้ดอกไม่ร่วง
พอดอกไม่ร่วงก็
ก็เริ่มติ
ติ
ดลูกออกมา
ดลูกออกมา
ครับผมนี่พอดีติดออกมาเราก็ว่าเอ๊ะมันติดดี
อืม
พอติดดีเราก็ว่าเดี๋ยว จะต้องเอามาใช้อีก นี่พอดี เอามาใช้ได้ สองชุด
ครับ
ขวดอยู่
แล้ว อัตราการที่พี่ผสมมันยังไงบ้างส่วนผสม
ก็ ส่วนผสมก็ใช้ตามที่เขาแนะนำ
อ่า
ใช้ตามที่คุณปีชาแนะนำมา
ครับ
ใช่
ก็คือ10ซีซี
ครับผม
ต่อน้ำ 20 ลิตร
น้ำ 20 ลิตร
ส่วนคิเลตพลัส
100 ซีซี
ก็ใช้20ซีซีผสมน้ำ20 ลิตร
20 ลิตร
นะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของแคนโก พี่ใช้ยังไง
เคนโก้ก็ใช้ตามที่คุณปีชาแนะนำ
อ๋อก็คือผสมลงไปเลย
ครับผสมลงไปเลยครับ
นะฮะแล้วก็เอารวมกันเข้าแล้วก็ไป
รวม ฉีด
ฉีดยังไงก่อน
ก็เราก็ ฉีด ทั้งใบอ่ะ
ก็ฉีดใบ
ครับฉีดทั้งใบ ให้ทั่วต้น
อืม ครับ
ครับ
ฉีดดินก่อนไหม ต้องฉีดดินไหม
ต้อง ถ้ามันมีตัวบำรุงดินสารบำรุงดินเราก็ต้องฉีดลงดิน
อืม
ที่โคนด้วย
ครับ เพราะว่า
แล้วก็
สวนพุทราเนี่ย ผมก็ยังแปลกใจพุทรามันมีหนาม
ครับมี
เวลาที่เราฉีดมันจะลำบากไหม
มันก็ไม่ลำบาก ทุกที่เราฉีดนี่ เราก็ต้อง ลอดเอาต้องก้มเอาอะไรเงี้ย
แต่ด้วยความเคยชิน
เคยชินก็เหมือนว่า
ซึ่ง
ไม่มีน้ำเกี่ยวอะไรเงี้ยแต่คนที่เขามาเก็บเขาบอกว่าโอ้โหน้ำมีคนเคยชินเวลานั้นเขา
อืม
พอลองเก็บดูเขาว่ามันก็เก็บได้เขาว่า
อืม เพราะว่าเท่าที่ผมลองเก็บดูลองก้มๆฉีดดูโอ้โหน้ำ
มันก็เกี่ยวแล้ว
มันก็เกี่ยวมือเกี่ยวแขนแล้วโอ้โหมันก็
เกี่ยวแล้ว <laughs> มันก็ทำจริงๆแล้วมันก็ ที่บางคนบอกว่าทำกินพุทรามันก็ง่ายดีจริงๆมันก็ไม่ง่าย
ใช่ไหมฮะ
จริงๆมันก็
มันต้องดูแล
ต้องดูแล
ต้องดูแลเหมือนลูกเหมือนกัน
ครับผม ครับก็ มันต้องแบบนั้นสิถ้าเราไม่ดูแลปล่อยทิ้งมันก็เกม
อ่า ใช่ไหมฮะ
จบเลย
พุทราของพี่พันธุ์อะไรนะ
พันเหรียญครับเหรียญ
พันเหรียญเพราะพุทรามันจะมีหลายพันนะ
ครับผม ครับหลายพันหลายพันครับผม
ใช่ไหม พันเหรียญนี่ส่วนมากเขาเอาไปทำอะไรอ่ะพี่
ดอง
เอาไปดอง
ครับผม
เอาไปดองขาย
ดองพวกนี้ดองอัดแล้วก็ ส่วนมาก คนไทยเราก็จะไม่ค่อยได้กินคือมันแพงครับพอเราทำเสร็จรู้แล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะส่งต่างประเทศเลย
อ๋อมันแพง อ๋อคือส่งต่างประเทศไปเลย
สั่งประเทศไปเลย
อืม แล้วราคาเป็นยังไงบ้าง
ราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้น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 ลงลงลงตา
ครับผม
มสภาวะ
ตามภาวะ
ของตลาด
ครับแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าราคาพอได้หน่อย
ครับประมาณเท่าไหร่พี่ปีนี้
4.75 บาท
4.75 บาท
ครับผม
อืม ก็พี่เก็บครั้งหนึ่งเนี่ย8 ไร่เนี่ยประมาณได้ผลผลิตประมาณกี
ผลผลิตถ้าพุทรามันช่วงจังหวะพองพร้อมกันปุ๊บเนี่ย
่กิโล ครับ
เก็บอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณไม่เกิน6 ตัน
อือฮึ
7 ตัน
โหประมาณ6 ตัน7 ตันเลย
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่ามันผลผลิตมันติดดีเป็นเกรด A ขนาดนี้
ถ้ามันติดดีเกรดดีจริงๆแล้วไร่หนึ่งตก10 ตัน
โอ้โห10 ตันแน่ๆต้องเป็นเกรด
ครับผม
A แน่ๆ
ต้องไปเกรดเอครับผม
ครับ ครับอยากให้พี่แสงเดือน พอเห็นผลผลิตตัวเองแล้วเนี่ยฝากสักนิดหนึ่งกับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศและก็ผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งครับ
ครับผมครับผม นี่ผมก็อยากจะฝากให้เกษตรกรพวกเรา ให้ช่วยใช้ตัวเนี้ยคือมันจะได้เพิ่มผลผลิตลดต้นทุน
อ่าฮะ
ปลอดสารพิษ
ครับ
เพราะว่า สุขภาพร่างกายเราจะได้แข็งแรง
อ่าฮะ
จะได้มี เงินทองเยอะแยะเพราะว่าเราไปซื้อของอื่นนะมัน มีสารพิษแต่ตัวนี้ไม่มีสารพิษ
อ่าฮะ
มันปลอดสารพิษสุขภาพเราจะได้แข็งแรง
ครับทีนี้ถามพี่ปีชาอย่างนี้ว่าพอเห็นผลผลิตนะครับของพี่แสงเดือนออกมาเป็นอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างพี่
ครับ ครับผมก็ เป็นหน้าที่ภาคพอใจเพราะว่าเห็นผลผลิตออกมาแล้วดี
อ่าฮะ ครับ
เพราะที่เราได้แนะนำท่าน
อ่าฮะ
คุณพี่แสงเดือนไปใช้
ครับ
เพราะว่าเราเห็นแล้วเราก็ ดีใจมากๆนะครับ
อืม
เพราะยังไงของก็เป็นด้านไม่มีพิษ
ครับ
ใช้ได้ดีแล้วก็ เป็นอันที่น่าภาคพอใจของเรา
ครับ
ที่เราได้ทำมาแล้วก็แนะนำให้พี่แสงเดือนใช้นะครับ
ครับ ไม่เฉพาะพี่